สวัสดีครับ จากการที่เปิดให้มีการขอคืนเงินประกันการใช้ไฟหรือที่เรียกว่าเงินประกันมิเตอร์นะครับ เมื่อทำการเปิดให้ขอคืนแล้วเนี่ยหลายท่านอาจจะประสบปัญหาในเรื่องของเอกสารที่ใช้ที่จำเป็นจะต้องใช้มากกว่าเอกสารบัตรประจำตัวประชาชนและบิลค่าใช้ไฟนะครับ เพราะบางท่านเนี่ยเป็นทายาทที่มาทำการขอคืน บางท่านก็จำเป็นต้องมีการเปลี่ยนชื่อตัวชื่อสกุลนะครับ ก็จำเป็นต้องใช้เอกสารเพิ่มมากขึ้น ทีนี้เรามาดูนะครับว่าเอกสารที่เราจะต้องใช้เพิ่มเนี่ยเราจะหาแบบฟอร์มได้จากตรงไหน หลังจากเข้าสู่เว็บไซต์ที่หน้าลงทะเบียนนะครับ จะเห็นได้ว่าถัดจากช่องให้กรอกหมายเลขผู้ใช้ไฟและหมายเลขประจำตัวประชาชน ก็จะมีแถบคำว่าลงทะเบียนนะครับ ถัดลงมาก็เป็นแถบคำว่าตรวจสอบ หลังจากนั้นใต้คำว่าตรวจสอบก็จะมีบรรทัดข้อความคำว่าไฟล์เอกสารและแบบฟอร์มที่เกี่ยวข้อง ตรงนี้แหละครับ ขอให้ทุกท่านคลิกเข้าไปนะครับ เมื่อท่านคลิกเข้าไปแล้ว หน้าจอก็จะเปลี่ยนครับเป็นหน้านี้ครับ หน้านี้เป็นหน้าของเอกสารและแบบฟอร์มที่ใช้นะครับ ท่านสามารถดาวน์โหลดเอกสารและแบบฟอร์มที่จำเป็นต้องใช้งานได้จากหน้านี้ได้เลยนะครับ ซึ่งก็จะมีอยู่หลายตัวพอสมควร จากหน้านี้นะครับ เป็นหน้าตาของการใช้งานผ่านเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ แต่ถ้าเป็นกรณีของการใช้งานผ่านเครื่องโทรศัพท์มือถือก็จะเป็นหน้านี้นะครับ ที่โชว์อยู่ตอนนี้นะครับ ก็จะแสดงเหมือนกันเพียงแต่ว่าหน้าจอจะแคบแคบลงมานะครับทำให้การแสดงผลเนี่ยจำเป็นจะต้องเลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ถึงจะเห็นข้อความจนหมดนะครับ และอีกที่สำคัญอีกประการหนึ่งนะครับ ปัจจุบันเนี่ยนะครับ ระบบเนี่ยนะครับ หรือเว็บไซต์ที่เข้าไปทำการลงทะเบียนเนี่ยได้ทำการปรับปรุงเวอร์ชันใหม่นะครับ จะเห็นได้ว่าเมื่อถึงขั้นตอนของการแนบเอกสารเนี่ยนะครับ จากเดิมที่ท่านสามารถแนบได้คือบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ใบเสร็จรับเงินประกัน ตอนนี้ก็จะมีเพิ่มขึ้นมาเป็นอีกหลายรายการเลยนะครับ ซึ่งเป็นรายการที่เดิมเนี่ยนะครับ ทุกท่านเนี่ยจะต้องทำการนำเอกสารนะครับ ไปยื่นที่สำนักงานของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ แต่เนื่องจากว่าด้วยปัญหาของการป้องกันการระบาดของไวรัสนะครับ ทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ยได้มีการปรับปรุงแอปพลิเคชัน หรือว่ามีการปรับปรุงหน้าเว็บไซต์เนี่ยนะครับ ให้ผู้ใช้ไฟเนี่ยสามารถแนบเอกสารได้มากกว่าเดิมนะครับ พูดง่ายๆคือสร้างความสะดวกนะครับ ให้กับเราซึ่งเป็นผู้ใช้ไฟเนี่ยในการแนบเอกสารเพื่อขอคืนเงินประกันการใช้ไฟได้ง่ายขึ้น ก็ขอให้ทุกท่านครับลองทำตามดูนะครับ ไม่ยากนะครับ ลองดูคลิปก่อนหน้านี้ก็จะมีคลิปแนะนำนะครับ เรื่องของการแนบเอกสารและขั้นตอนการดำเนินงานอยู่แล้วนะครับ ท่านลองไปศึกษาเพิ่มเติมได้จากคลิปก่อนหน้านะครับ ขอขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ